ได้ครับ สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกมครับเอาเด้งเฉยเลย ขอไว้นะครับที่มันเด้ง นะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม
เราจะไปเล่นด้วยกันสามคนนะครับ และผมก็จะ
นะครับ
และผมก็จะถ่ายคลิปด้วยนะครับวันนี้
ไม่ ครับ ผมจะเปิดเพลงนะครับวันนี้ ไม่เปิดดีกว่า
อ้าว ไม่ได้ถ่ายเลย มันหายครับ
ถ่ายใหม่สิครับ
พอกิน
เดี๋ยวผมขออนุญาตไปถ่ายนะ
พวกเรานะครับเราจะมาเล่นนะครับ
เข้ามาแล้วไม่มาตาม
กระโดดกัน
เขาไม่ให้ที่ดูว่านะ เขาอยู่ในกันจะได้ โอ้ขออภัยด้วยนะครับเออ
อ้าวเฮ้ยออกมามันก็ยังมีเสียงเพลง <laughs> ไม่น่าเชื่อ
สวัสดีครับ จะสวัสดีอะไรหลายรอบโอ้ย
แล้วเอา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  เอาดูเดี๋ยวมาว่าโอ้ยน้ำที่เรากินได้แน่ <laughs> เออเราเราฟัง โอเค
ไม่ได้เหรอ
อืม
เออมันถ่ายนี่
มาครับมา
เออมาโอเค
เดี๋ยวผมจะใช้ เอ เค ที่อัพเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวผมสร้างห้องรอนะ
อย่าลืมชวนผมไปเล่นด้วยนะครับ แป๊บหนึ่งกำลังจะเข้าไปนะ
โอเคเยอะไปเป๊ะอีกที
อืม เอาฮีโร่การ์ตูนเนาะ
เอาท็อปซูเปอร์หรือเปล่าเอาท็อปซูเปอร์นั่นแหละครับ
ฮีโร่การ์ตูนดีกว่าผมว่า
หรือสองสงสงครามก็ได้
เลยครับ
เอาเอาเอาฮีโร่การ์ตูนก็แล้วกัน การ์ตูน
เอาเพื่อนเข้ากันเลย
การ์ตูนฮีโร่หรือฮีโร่การ์ตูน เดี๋ยวเราไปก่อนผมกำลังเข้าเกม
เนี่ยโมเป็นเพื่อนอยู่ใช่ไหมเนี่ย อ้าวทำไมมันไม่มี ขนาดปากก้าคนละเซิร์ฟครับ
เข้าเซิร์ฟ
เข้าเซิร์ฟ เข้าเซิร์ฟผิดแล้วครับ เดี๋ยวครับไม่ต้องตัดหรอก รอไว้นิดหนึ่งนะครับรอคนเข้านะครับ เอ้ย อย่าอย่าเพิ่งปิดนะ
ไม่เข้าเกมแล้วเข้าเกมแล้ว ได้แล้วอู้เผื่อจะเข้าได้ โดดตั้งหลายรอบเลย ไม่แก้ไม่แก้
อืม เพราะที่ไม่ได้พูดอะไรสองนาทีเลย ตามครับเข้ามาเร็วครับ
ยังครับกำลัง เดี๋ยวผมเข้าเสร็จชวนเลยครับ
เข้าเซิร์ฟที่สองครับ เดี๋ยวผมชวนเลยนะครับผมเข้าเสร็จ เดี๋ยวดูก่อนผมห้องอะไรเนี่ย Channel นะครับเดี๋ยวผมเลือก Channel ก่อน ขอเป็น Channel บี หนึ่งนะครับ
มาครับ
เดี๋ยวผมชวนครับ
ไปเลย เดี๋ยวผมขอถ่ายคลิปของผมก่อนครับแป๊บหนึ่ง ไปดีขึ้นสิ
นี่ครับเข้าไปที่การต่อสู้ครับ Channel ครับเลือก Channel เลย Channel ทำไมมันไม่มีครับคุณไม่มีครับเอ้ย ผมยังไม่ได้สร้างครับเดี๋ยวรอแป๊บนึง
สวัสดีครับ
อ้าวมันสร้างไม่ได้
วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม
นี่ก่อนเดี๋ยวก่อนออกก่อนครับ
คลาสสิกแอคชั่นนะครับ
อืม
โอเค มาดูได้เลยครับ
Channel
โอเคครับถ่ายแล้วครับ เรียบร้อย ชวนชวนผมนะครับ
ด้านในครับ
ด้านใน ชวนเร็วครับ
นี่ครับด้านในเจอแล้ว
ตอนนี้ก็จะรวมกันสามคนนะครับ เอ่อ คือเจ้าของเซิร์ฟคือคุณคุยนะครับตอนนี้อ้าว ชวนมานะครับ อาจารย์นะครับเชิญชวน เราอยู่ฝ่ายโจรเหรอทำไมไม่ไปอยู่ฝ่ายตำรวจอะตำรวจตำรวจ
อ้าวว่ากล้าอยู่คนเดียวครับ
โอเคครับเข้ามาแล้วนะครับตอนนี้
ไปครับ
ใช่ครับคุณอยู่คนเดียว
นะ จะพึ่ง หนึ่งค่ะ
ทำไมไม่ขอเข้าเซิร์ฟพี่ไม่เป็น เฮ้ยด่านนี้เหรอ
ข้าถนัดครับ
ทำไมด่านนี้
เฮ้ยใครวะ
เอาเว้ยทำไมเอาปืนนี้มาเล่นมา
ใครวะ
ว่าไม่รู้
นี่
สวัสดีหอยกา
อ้าวทำไมไม่ได้ปืน
มีละ
มันอยู่แล้วแม่
มาเหรอมาเหรอมาเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงอ้าวตายเลย
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งยิงเหรอ
เฮียก้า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 
เฮ้ยมากันเที่ยเหรอ ยายากูยังหายโอ้โหขอบ
ไม่เป็นไรนะก้าพี่ขอโทษที่คำหยาบคายใส่น้อง
โอ้โหอย่างนี้ด่า
สัตว์
ที่ใส่หมวกนี่มันคืออะไรนี่ เก่งที่ผ่าน แล้วปืนปืนปืนอันนี้เจอแล้วถึงแล้วกูถึงแล้วกูโกงอือหือ
ไม่ตายสักทีวะ
ฆ่าหามตายเลยเอาตายยากขึ้นหายไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มึงอยากโดนเหรอวะไอ้สัตว์
โอเคมึงจะตายเหรอมึงจะตายเหรอมึงจะตายเลยเหรอเป็นไงเป็นไงทีนี้สุด
มึงเจอ เอ เค อัพเต็มนะเว้ย
แล้วไปมา ตายครับคุณจะไปคืน อืมอะไรวะ นี่ไง
เฮ้ยมันเป็นฮีโร่การ์ตูนแล้ว
ฮีโร่การ์ตูนแล้ว ถ้าฮีโร่การ์ตูนได้ไหนไปนะ ฮีโร่การ์ตูนจะไม่แปลงร่างครับ
โง่จังวะ
เรายังมีโอกาสเอ่อเกิดได้นะครับตอนนี้นะครับมันยังไม่ได้เป็นสองเรียบร้อยครับผมฮีโร่การ์ตูนตายแล้วครับแต่มันก็ยังมีโอกาสเกิด
ทำไมมันไม่แปลงร่างครับ
มันเป็นเรื่องแรกฮีโร่การ์ตูนเหรอเราต้องแปลงร่างนะครับถ้าเราเป็นฮีโร่การ์ตูนเราต้องแปลงร่างครับ ฮีโร่การ์ตูนแปลงร่างยังอ่ะ
ยังครับ โอ้ยิงทำไมมันไม่ตายสักทีครับ
ทำไมมัน ทำไมมันโง่จังครับไม่แปลงร่างครับ
มันโกงหรือเปล่าครับเนี่ย
ยิ่งเอายิ่งเอามึง
เออมันมันโกงหรือเปล่าครับฮีโร่การ์ตูน
อย่าเลื่อนนะ
ไม่เป็นไรครับมันโง่เกินกำหนด
โน่นะ
อืมไม่เป็นไรครับเพราะว่ามันโง่จริงๆครับมันไม่นั่นครับ
ไม่แปลงร่างครับฮีโร่การ์ตูนเป็นฮีโร่การ์ตูนโอ้เอเคเอเคเอเคใครวะเอามาเล่น
เอาไม่โดนยิง
ซัด
ข้าวข้าวเออเดี๋ยวข้าว
ไอฮีโร่การ์ตูนนี่มันก็ไม่แปลงนะ
เดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนลงมาก่อนแป๊บนึง
เฮ้ยมันแปลงแล้ว
แปลงแล้วเหรอ โอ้ยังอ่ะ เฮ้ยตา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 ยงานนี้งานนี้ไม่รอดเลย
โอ้ยเสร็จครับ
ยังเหลือผมคนเดียวนะครับอือหือใช่ไหมเนี่ย ยังสองคนเอ้ย
คุณก็ยังอยู่ครับ
โอ้ยฮีโร่การ์ตูนไม่ฟันครับอือหือโคตรง่ายเลย
ไอ้บ้าไหวบ้า
มีฟันกูเหรอมีฟันกูเหรออ๋อเออไม่ฟันมันเลยมันกินได้
เดียวบ้า โอ้ยิงแม่งจริงนี่
ติด
เดี๋ยวว่า
ตาย
เดี๋ยวกล้าเราพี่น้อง
พี่น้องเลยอ้าวทำไมยิบผมมันอยู่ตรงนี้เลยโอ้โห
ไอ้ก้าทีมเรานะครับ
โอ้โหมันจะพูดคือกันนู้นเนาะ
แพ้ครับงานนี้ครับ
มันจะพูดคือกันนู้นเนาะ
อ้าว
แพ้เลย
อ้าวทำไมผมได้ปืนกากมาเล่นน่ะ
เซ่ มันเอาปืนนู้นเหรอ
เอาปืนเอาเหรอ
พี่จะเว้าพี่ปะกะ ไม่รู้ว่าเธออยู่ไหนตรงที่ใด ตามหาอีกนานเท่าไร เธออยู่ไหน
หนึ่งป๊อกครับผม นี่คือป๊อกสิบเก้าครับผมอือหือมามาทำเยอะเลยนะ มาเยอะยิงทำไมไม่ถึงไม่หรอ อะไรวะเป็นยิงยิงเลย
เสียงเป็ดเสียงไก่เสียงเป็ดเสียงไก่เอ้ยกระสุนหมด
งานไม่ยิงเลยเหรอ อ๋อ
ไม่รู้ว่าเธออยู่ไหนตรงที่ใด
ป๊อกสิบเก้าโอ้ป๊อกสิบเก้า
กูแปลงร่างแล้ว
โอ้ครับผมโอเคครับผมยังไงนะครับ ครับ
ไม่รู้ครับ
โอ้ผมตายแล้วครับตอนนี้ผมกำลังดูอยู่นะครับ
เฮ้ยฮีโร่การ์ตูนประทานฮีโร่การ์ตูนครับ
โอ้คุณจะตายหรือเปล่า
เฮ้ยจะจะจะตายแล้วครับ เฮ้ยข้าช่วยผมหน่อยสิครับ
ตายนี่ เฮ้ยทีมเราก็เป็นฮีโร่การ์ตูนแต่ทำไมไม่แปลง
อืม เฮ้ยชนะ
ทำไมไม่แปลงร่างอะทีมเราอะ
ป้าอย่าลูกกระสุนด้วย
มันแปลงร่างได้แค่คนเดียวครับ
เหรอ
นี่ครับอุ้ยมันโยนระเบิดมาอือหือ
ไม่ระเบิด ลูกใจแตกแล้วใครไม่เสียง
ยิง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 ร้อยครับ
มันจะมันกันขนาดไหนวะ เอาไปแดกเลย
เอ๊ะโอ้โห
ก็เคย ไหนๆก็ที่นะครับ
ไปเด็กโฮม เป็นไหนก็โฮม
ดึงก่อนแป๊บแป๊บ ไอ้ตะบึงอะกันเอาก๊อกสิบเก้าไปเด็ก โอ้ ไม่เก้านะครับตายเลย เก้าไม่เกี่ยว มาไปตรงนี้นะ
ก็หัวเราะก็ก็กล้านะครับมันพูดอะไรไม่รู้ครับเป็นไหนก็
อ๋อ เอาไปโดนนี่นะ
โดนมีเนอร์
โคตรตายเลยโอ้โหโคตรเทพครับผม
พอฟ้าไม่ไป
โดนมีเนอร์
แค่แค่แค่ดวลมีดนะครับมันตาย
พอฟ้าไม่ไปเลย
ตายขึ้นมา เอาไว้ เลือดจะลดเลือดจะลดเลือดหัว นี่หัว
ยิง
เอาเลือด
มันอยู่ด้านหลังมันอยู่ด้านหลัง
เลยเนี่ย
เฮ้ยกระสุนบด
เออหลอดการ์ตูนยังไม่ขึ้นเลย
กระสุนบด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 
อะไรวะเอายืนอย่างนี้อะไรวะ
กระสุนบดกระสุนบด
ไม่ยืนทำไม
เฮ้ยเฮ้ย กระสุนบดโอ้โหย
ขอยืมเก้าสิบเก้าหน่อย
สัญญาณเน็ต
โอ้ย
เฮ้ย
เอา มีใครจะเทพกว่ากันนะ ฮะ ฮะอีเคเนี่ยอือหือไอเคเนี่ย ฮะไอเคเนี่ย
ครับ ยิงอ่ะ
ใครก็ยิงอยู่
ก๊อกสิบเก้าก๊อกสิบเก้าเย่ชนะครับ
เราชนะครับผมไม่มีใครแปลงเป็นฮีโร่การ์ตูน
แต่เราก็ยังชนะได้เพราะว่าเราโหดเกินไป
ไปแดก
เอาระเบิด
อุ้ยพอยระเบิดอ้าวตายเลย ใช่ได้วะฮะ
ครับ
ฮะเก้าสิบเก้านะ
เอา ไอ้สิ
ไม่ใช่ตายกัน
โอ้ยไม่มีใครเลยยืน
อืมจะแตกเลย อือหือเดี๋ยว ไม่ได้
เฮ้ย
อืม
ไอ้
ทำไม ตายอ่ะโอ้โหปืนเทพครับผม
เฮ้ยเยอะเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแบบนี้หาย
เฮ้ย
โอ้โหปืนแล้วแล้วมาแล้วโอ้มาแล้วโอ้ตายแล้วยิงด้านข้างโดน้
โอ ย
จะเทพอะไรขนาดนั้น
โอ้ย
นี่มันคนหรือตัวอะไรแน่มะเลือดอึดชิบหาย หยองหยองยิงกูกับตรงนี้
โอ้ย
อึดจริงอ๋อ อึดจริงอะไรวะ เล่นนานมากเลย
ใครเป็นฮีโร่การ์ตูนวะ
เฮ้ยทีมเรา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 เฮ้ยทีมเรากับทีมเขานะ
ทีมเราทีมเรา
ฮีโร่ครับฮีโร่ครับ
เอา โว้
ตอนนี้ตำรวจเหลือ เยอะกว่า
อาจจะนานนิดนึงนะครับคลิปนี้
ช่วยกูด้วยมันไล่กู
เฮ้ยนายกล้าเหลือนั่น ในทีมโจร
เสร็จเลยพี่ครับ
นี่ ใครยิงข้าปะ
ไม่รู้
อันนี้ฮีโร่การ์ตูนก็มี
นี่ครับโอ้ย
ทีมเราเหลือฮีโร่การ์ตูนคนเดียวครับผมไม่รู้ว่าใคร
เฮ้ยฮีโร่การ์ตูนมันก็มีครับ
แต่ว่าทีมมันยัง
เปิดคอมมาแม่ผมไปไว้มันได้หรอแม่นายโคตรโคตรเรียกเขาเปิ้ลนี่นะ
คน
นี่ครับ อ่าครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้หรือเปล่าครับ แล้วก็อีกสองตัว โดน โดน สวัสดีครับสวัสดีครับ